สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้กับผม แพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาก็นานโขแล้วครับท่านจะมีรอยบุบรอยบี้อยู่เต็มที่เลยครับท่านเห็นชัดเจนเลยครับท่าน แล้วก็อีกอย่างคือยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ที่นักสะสมต้องการกันหรือเปล่าครับท่าน ถึงไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนักสะสมก็ต้องการครับตอนนี้เหรียญรอเก้านี่หายากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับท่านเพราะว่า กองกษาปณ์ออกไปรับซื้อทุกวันทุกวันครับใครอยากได้เหรียญใหม่อย่างเงี้ยก็เอาเหรียญเก่าๆนี้ไปแลกครับท่านบางคนไม่รู้เลยว่ามีราคาซื้อขายกันจริงจังครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยดูสิครับ รอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนเลยครับเบลอเบล่าเลยเนี่ย เรามาดูขอบเฟืองกันก่อนดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับขอบเฟืองครับอือหือก็มีรอยบุบรอยบี้เห็นชัดเจนเลยครับเยอะพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านให้ดูใกล้ๆไปเลยครับนี่ครับ มีเยอะอยู่พอสมควรโดยเฉพาะจุดนี้ครับ บุบเข้าไปต้องเยอะครับหล่นลงมามันต้องเอา เหลี่ยมลงก่อนแน่นอนครับไม่ใช่เอาหน้าลงแน่นอนครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้มาก่อนครับ สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบนี้รู้สึกว่าจะสวยงามอยู่นะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับโอเคอยู่นะครับ สวยใช้ได้ทีเดียวครับท่าน เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังครับพี่กลับมาแล้วนะครับ นี่ครับประเทศไทย อักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับท่าน สองห้าห้าห้านะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าห้าห้าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนั้นขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทครับเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วครับท่านจากห้าสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วครับ คู่มือใหม่เนี่ยเขาขยับขึ้นทุกปีครับผมก็ไม่รู้ว่า ในระดับยุนซีราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเนี่ย ซื้อเหรียญที่บาทก็ใช้หนึ่งครับขยับไหม ขยับครับจากสิบสองบาทเป็นสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเลยนะครับ